เดี๋ยวเราเอาน้ำไอ้สลัดใส่ราดลงไปนิดนึงเนาะ เพราะมันจืดมากอันนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะเอากับเขาหน่อย ค่ะ วันนี้ก็ข้าวต้มเนาะ เชฟโป๊ผัดไข่ ผัดผักมีถั่วงอกมีตำลึงข้างรั้ว เนาะแล้วก็กะหล่ำปี และเห็ด เห็ดหูหนูที่เราต้มอ่ะเราเก็บเอาไว้เนาะ แล้วนี่ <laughs> กระชายเรามาผัดอีกทีแล้วก็ราดกระเทียม อันนี้ก็คือไอ้ของเหลือที่เราต้มมานะก็จะมีพุทราจีน มีขิง มีถั่วแดงต้ม เนาะ เอามาผสมกันแล้วก็ใส่ไข่โรยงา ราดน้ำสลัดนิดนึง นี่ค่ะ เราก็ได้ข้าวต้มจานเด็ด ไว้กินกับ แก้หนาวกินแก้หนาวกันเนาะ ค่ะ เรามาทานข้าวต้มกันเนาะ <coughs> วันนี้รู้สึกไม่ดีเลยอากาศมันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ต้มร้อนๆหน่อย ก็ยังชั่ว <laughs> แล้วก็พื้นๆนี่แหละ ใช่ เราไปต้องไปผัดทีหนึ่ง แล้วก็ราดกระเทียมเจียวหอมราด มันจะทำให้น่ากินขึ้นเนาะ หมอไม่ให้กินเค็มกินอะไรแล้วก็แอบกินหน่อยนึง เพราะว่า ตอนเนี้ย อากาศมันเปลี่ยนเร็วเกินแล้วเราก็อายุเยอะไงพอดีเราป่วย เลยทำให้รู้สึกมึนหัวหนักกว่าเดิมอีกวันนี้ ทุกบ้านชอบ <laughs> อร่อยมาก บางทีผัดนะ เอา เราบ้านใครบ้านมันแหละเนาะไม่ว่ากัน แต่เราอะเจียวหอมอะหอมแดงอะให้หอมก่อนแล้วก็ ใส่ไอ้เนี่ยลงไปผัดเพราะไม่ต้องปรุงรสมันรสมันจัดอยู่แล้วแหละเนาะตัวเนี้ยเนาะ เสร็จแล้วเราใส่ไข่ใส่อะไรแล้ว เราใส่ขึ้นช่ายไปหน่อยมันเสร็จ มันจะอร่อยมากเลยนะเนี่ย เพราะว่า มันลดคอเลสเตอรอลด้วยไงใช่ไหม กินต้านหนาว ส่วนผักเนี่ย ตำลึงข้างรั้วเราไปเก็บทุกวันละตำลึงข้างรั้วคอนโดเนี่ย <laughs> เราได้ทุกวันเลยมันดก แล้วก็มีถั่วงอกเนี่ยเนาะ ล้างสะอาด แล้วก็หล่ำปีที่คุณหมอแนะนำแล้วก็มีไอเห็ด หอมแห้งที่เราแช่ต้มไว้เราก็เก็บไว้แล้วเราก็มา เจียวกระเทียมหอมๆผัดเป็นผัก อันนี้เราใส่ ไอ้ ซีอิ๊วขาวไปนิดเดียวจริงๆ ไม่อยากตักขัดคำสั่งคุณหมอมาก เดี๋ยวมันไม่หายเนาะ หมอก็ต้องมีประสบการณ์ที่ดีอะ เนาะ อยากให้เน้นในนี้นิดนึง ดูดิ เนาะ ไอ้ที่เราต้มไว้อะนะ เราเข้ามารวบรวมกันเนาะ มันก็จะมีถั่วแดงที่เราต้มมาเก็บไว้แล้วใช่ไหม แล้วก็มีพุทราจีนที่เราต้มขิง เนี่ยนี่มีขิงด้วย แล้วก็เห็ดหอมอ่ะเห็ดหอมเรามาผัดผักแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ แล้วก็มาหั่นเราหั่นรวมกันแล้วก็เอาไข่แดงโปะหน้าโรยงา แล้วก็เอาน้ำสลัดใสอ่ะ โรยหน้านิดนึง เดี๋ยวชิมให้ดูอร่อยไหม อร่อยมากนะกินกับข้าวต้ม เนี่ยเห็นไหมมีขิงด้วย ขิงมันต้มแล้วอ่ะ นะ แล้วก็ถั่วแดงมันมีประโยชน์หมดเลยเนี่ยถั่วแดงเราต้มเก็บไว้ใส่ตู้เย็น เราจะทำอะไรเราก็ ใส่โรยงาโรยอะไรเนาะ เพราะว่าเราต้องกินโปรตีนเยอะ เนี่ยอย่างไข่ ใส่ใน เทโปแล้วเราก็ต้องมีอีก กินเข้าไป ตราบใดที่ยังกินได้นะกินต้องกิน หรือว่าไหนอ่ะ ที่เรากินไม่ได้อ่ะ แล้วเราต้องกินอ่ะมันทรมานนะบอกก่อน อันนี้ ยังพอกินได้ก็กิน ไม่ต้องกินวิวิสมาลาเลยดูอาหารยายโอที่เนี่ย มันเป็นอาหารที่พื้นบ้านมากเลย ตำลึงเก็บตำรั้ว ไอ้ กะหล่ำปีอะถ้าเราซื้อมาหัวหนึ่งเราผ่าสีนะแล้วล้างสะอาดเก็บไว้ นะให้แห้งแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้ทีละซี่ มันก็ใช้ได้อ่ะ ใช้ได้ต้อง4 ครั้งเนี่ยใช่ไหม เนี่ย ทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่ เราจะทำไปเป็นไป มันอยู่ที่เรากิน กินอะไรก็ร่างกายเราก็ได้อย่างนั้นอ่ะ เหมือนปลูกอะไรเราก็ได้กินอันนั้นน่ะเนาะ ดังนั้นอ่ะ กินให้มันมีประโยชน์ดีกว่า ของดีของแพงไม่ใช่ว่าดีนะ ไม่มีอะไรประกันได้เลยว่าของดีของแพงแล้วมันจะดีกับร่างกาย บางคนพิสดารไปกินดี ดีหมีงี้ อุ้งตีนหมีงี้ โอ้ย ถ้ามันดีจริงหมีมันจะตายเหรอ ถูกไหม ไม่ได้มาดีอะไรหรอก กินที่มันพอกินได้ อย่าไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นเขามากเนาะ เนี่ยเห็นไหม กินอย่างเงี้ย อร่อยก็อร่อย เนาะ โอเคค่ะ วันหลังเรามาคุยกันใหม่เนาะ วันนี้เราก็คุยกันเรื่องอาหารการกินเพื่อสุขภาพของคนแก่ๆ แต่เริ่มป่วยมั่งป่วยมั่ง อะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวไว้เนาะ เวลาเป็นอะไรไม่ทรมานมากไง เนาะ โอเคค่ะ